กาญจนบุรี พญานาคราช จับมือพี่เต้ ร่วม สปก.กาญจน์ ลงพื้นที่ลุยตรวจสนามกอล์ฟชื่อดัง หลังมีชาวบ้านร้องตรวจสอบถือครองที่ดิน สปก.ผู้จัดการสนามแจ้งซื้อมาจากกรมบังคับคดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายธนดล สุวัณณฤทธิ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนการตรวจสอบและพิจารณาความผิดเกี่ยวกับผู้ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูป พร้อมด้วยนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ หรือเต้ คณะทำงาน และเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจพญานาคราช เดินทางลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเข้าตรวจสอบสนามกอล์ฟอาทิตยา กอล์ฟแอนด์รีสอร์ท ท้องที่ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากได้รับการร้องเรียนว่าสนามกอล์ฟดังกล่าวนั้นถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูปที่ดิน ก่อนเดินทางลงพื้นที่ คณะทั้งหมดได้ประชุมเพื่อตรวจสอบขอบเขตแผนที่การครอบครองที่ดินของสนามกอล์ฟที่ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวินัย เมฆดำ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี นายจรินทร์ บุตรวงศ์ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประชุม โดยใช้เวลาประมาณ 50 นาทีจึงแล้วเสร็จ จากนั้นคณะทั้งหมดได้เดินทางไปที่สนามกอล์ฟอาทิตยากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท เพื่อเข้าพบคณะผู้บริหาร โดยมีนายประสงค์ พงษ์ศักดิ์ ผู้จัดการสนามกอล์ฟ พร้อมด้วยผู้บริหารที่เป็นชาวไทยและชาวเกาหลีมาให้การต้อนรับ และได้เชิญคณะทั้งหมดเข้าไปในห้องประชุม ซึ่งคณะผู้บริหารได้นำเอกสารหลักฐานมีทั้ง นส.3 ก รวมทั้งโฉนดมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ พร้อมกับแจ้งให้ทราบว่าสนามกอล์ฟซื้อมาจากกรมบังคับคดี โดยที่ไม่มีใครทราบมาก่อนว่าพื้นที่ของสนามกอล์ฟบางส่วนนั้นเป็นที่ดินของ สปก.เพราะซื้อมาจากกรมบังคับคดี และจากการนำภาพถ่ายทางอากาศมาเปรียบเทียบกับเอกสารการครอบครองที่ดิน ปรากฏว่ามีที่ดิน สปก.อยู่ประมาณ 200 ไร่ ซึ่งทางผู้บริหารก็ยอมรับและไม่มีเอกสารมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ แต่อย่างไรก็ตาม ทางคณะผู้บริหารสนามกอล์ฟดังกล่าวได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จากนั้นนายธนดล สุวรรณฤทธิ์ หัวหน้าคณะทำงาน จึงขอให้คณะผู้บริหารนำพาไปตรวจสอบบริเวณพื้นที่ที่เป็นที่ดินในเขตปฏิรูป ด้วยการให้คณะนั่งรถกอล์ฟไปตรวจสอบ จากการตรวจสอบพบพื้นที่ที่อยู่ติดกับชายเขา บางจุดมีการก่อสร้างเป็นอาคารให้บริการแก่นักกอล์ฟที่เข้ามาใช้บริการ บางจุดเป็นสนามหญ้าที่เป็นแฟร์เวย์ของสนามกอล์ฟ หลังจากตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวแล้วเสร็จ คณะทั้งหมดได้เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณที่มีการก่อสร้างโรงแรมที่พักที่อยู่ติดกับแม่น้ำแควใหญ่ โดยพบว่าบริเวณริมแม่น้ำแควใหญ่นั้น มีการทำเป็นสนามหญ้าเพื่อความสวยงามในส่วนนี้ เป็นหน้าที่รับผิดชอบของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรี โดยจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม พื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้น ไม่พบสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำเข้าไปในลำน้ำแต่อย่างใด สำหรับบรรยากาศภายในสนามกอล์ฟเป็นไปอย่างคึกคัก เนื่องจากมีนักกอล์ฟทั้งชายและหญิงเข้ามาเล่นกอล์ฟกันเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่แล้วเป็นนักกอล์ฟที่มาจากประเทศเกาหลีใต้เกือบทั้งหมด
นะครับ จากพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าขอให้เข้าตรวจสอบหน่อยว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของสปก.หรือไม่ และมีเอกสารสิทธิ์ อะไรบ้างนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยที่เรามาเข้าพบเข้ามาตรวจสอบเนี่ยโดยใช้อำนาจของท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดตามพรบปฏิรูปที่ดินปี 2518 มาตรา 23 นะครับ ซึ่งทางผู้จัดการสนามกอล์ฟเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ผมเนี่ยมาในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะทำงานการตรวจสอบการถือครองที่ดินของรัฐนะครับ ที่ร่วมกับทางคุณมงคลกิจสุขสินธานนท์เนี่ยนะครับในการเข้ามาตรวจสอบ
เบื้องต้นครับตรวจสอบ
เราก็ได้ตรวจสอบนะครับ พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ มีโฉนดที่ดินนะครับ แล้วก็มีนส.3 ซึ่งที่ดินดังกล่าวเนี่ย ทางสนามกอล์ฟเนี่ยได้ไปประมูลมาหรือซื้อมาจากกรมบังคับคดี แต่ด้วยความที่เราที่มีประชาชนร้องเรียนมานะครับ ก็เป็นพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์ใด ๆ ที่มาแสดงกับทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินกาญจนบุรีนะครับ เราก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นการบุกรุกที่ดินสปก.
ประมาณตรงนั้นเท่าไหร่ครับ
เนื้อที่ ประมาณเท่าไหร่ที่
ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบดูอยู่นะครับ โดยเบื้องต้นประมาณ200 ไร่
ตรงนั้นมีการก่อสร้างอะไรไหมครับหรือว่า
ก็ที่ได้เห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นอาคารนะครับ แล้วก็มีสนามกอล์ฟเป็นกรีนเวย์ นะครับ
ครับกรณีย้อนกลับไปกรณีที่ไมด้าครับ
ครับ
ความคืบหน้าเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เนี่ยหลังจากที่ผมกับท่านปฏิรูปที่ดิน กาญจนบุรีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ เราก็ได้พบว่ามีพื้นที่อยู่ประมาณเกือบ300 กว่าไร่นะครับ ที่อยู่ในสนามกอล์ฟที่เป็นพื้นที่ของสปก.และไม่มีเอกสารสิทธิ์ แล้วก็สปก.เนี่ยก็เคยยึดมาเมื่อปี 62 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำหนังสือตามพรบการปฏิบัติวิธีทางปกครองนะครับ ก็ให้เขาชี้แจงภายใน 30 วัน ในระยะเวลา 30 วันเนี่ยเขาก็ได้ทำหนังสือมา ก็ขอให้สปก.กาญจนบุรีเข้าไปตรวจสอบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ตรงจุดไหนใดไหนบ้าง แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาได้คืนพื้นที่มาเรียบร้อยแล้วครับ
จบใช่ไหมครับ
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ถ้าไม่คืนก็ดำเนินคดี เราต้องใช้วิธีการ จากเบาไปหาหนัก เราจะไม่ทำร้ายใคร เพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นพื้นที่ของรัฐเนี่ยคงไม่มีใครที่จะเข้ามาบุกรุก เราดูที่เจตนาเป็นสำคัญครับ
พี่เต้ครับกรณีที่
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน